หนุ่มลาวปลาบปลื้มใจ เมื่อได้เห็นคนไทยมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ล่าสุด พี่ก้องห้วยไร่นักร้องไทย คนดังของคนไทย บุกช่วยประชาชนที่เดือดร้อนในอุทกภัยน้ำท่วม ล่าสุดบุกเข้าไปช่วยถึงพื้นที่ สบายดีสบายดีครับกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้คนเก่าคนเดิมนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเอิร์กก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมานำเสนอเนาะ ที่ว่าหนุ่มลาวคนหนึ่งเนาะครับพี่น้องได้เห็นเนาะภาพนี่ที่ว่า คนไทยมีน้ำใจเนาะครับพี่น้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการที่ว่า มีอุทกภัยเนาะครับพี่น้องน้ำท่วมอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ล่าสุดครับพี่น้อง หนุ่มหนุ่มไทยเนาะครับพี่น้องคือ พี่ก้องเนาะก้องห้วยไร่เพิ่นเข้าไปช่วยเนาะบริจาคเงินเนาะครับพี่น้องเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องว่าวิดีโอจะเป็นจะไดเนาะว่าวิดีโอจะมีเนื้อหาจะไรพร้อมแล้วเราไปหับไปชมวิดีโอกันก่อนแล้วจึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันได้ครับ Let's go.
เงินจาก แฟนๆทุกๆคนนะครับรวมๆกันก็เอาไปให้เป็นทุนการศึกษาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทางการเรียนให้เร็วที่สุดครับแล้วก็จะมีที่รพสตตอนตันครับเนื่องจากว่า โดนไปเยอะเหมือนกันพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็พวก ตู้แช่พวกยาอะไรพวกนี้ครับเสียหายหมดเลยก็เลยซื้อใหม่ก็บริจาค
เมื่อสักครู่เข้าไปเป็นยังไงบ้างคะที่คุณกินในไทย
ก็น้ำกำลังลดแล้วครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังมองว่าเป็นช่วงสำคัญมากๆอยากได้กำลังพลจาก ผู้ชายถ้าส่วนมากเยอะๆนะครับแข็งแรงแข็งแรงมาช่วยกันล้างบ้านเพราะส่วนมากมีแต่คุณพ่อคุณแม่ที่ท่านก็มีอายุแล้วนะครับก็ทำความสะอาดบ้านยากหน่อยก็ เต็มแล้วนะครับ หกล้อ หกล้อคันแรกเดี๋ยวหกล้อคันที่สองกำลังจะขนของขึ้นนะครับ
อันนี้คันที่สอง
ก็ฝากด้วยครับไอ้เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ท่าวังผาครับผมเดี๋ยวเข้ามาทายหัวไปกำลังใจกันก่อนไปเจอกันที่พุ่นอีกเจอหนึ่ง
พี่คนขับรถ เอ่อ ตอนนี้ขน ของใส่รถคันแรกนะคะ เต็มแล้ว แล้วก็กำลังคันที่สอง แต่ว่าถ้า ของยังไม่พอนะคะ เพราะมี เอ่อ ข้าวอีกแปดร้อยกิโลนะคะ ของ ตอนนี้คันที่สองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูว่าถ้าคันที่สองของได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอ่อ เรียกคันที่สามมานะคะ ถ้าเกิดรถยังไม่พอนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังบรรทุก คันที่สองอยู่นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ข้าวแปดร้อยกิโลค่ะ แล้วก็เป็นรถเอ่อ เอ็น พี ที ของพี่มนต์นะคะคันหนึ่งแล้วก็
สวัสดีครับ
โอ้
สู้ๆนะครับ
พอเห็นคนหล่อนี่มาเยอะเลย
สวัสดีจ้า
เอ้ย
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า มาเลยจ้า โอ้โหมายืนรอเอ้ยนี่เล็กมากเลยเอาไปสองถุงจ้า ไปนะโอเค จ้าจ้าจ้า จ้า นี่จ้า ไม่ต้องควบนะมัน
โอ้โหสวนส้ม
เรื่องเล่าจากกันจอมพลังเมื่อคืนนี้ที่หมู่บ้านศพเกิ้งอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ชาวบ้านทราบว่าผมกำลังนั่งเรือผ่านมาและลงพื้นที่บริเวณดังกล่าวผมได้เตรียมนำสิ่งของยังชีพมาช่วยชาวบ้านหลายร้อยชีวิตไม่สามารถเข้าออกหมู่บ้านได้ถนนถูกตัดขาดน้ำสูงกว่าสามเมตรบางจุดน้ำท่วมมิดหลังคาบ้านต้องนั่งเรืออ้อมมุดลอดสายไฟลุยสวนส้มลุยป่าไผ่เพื่อเข้าพื้นที่เห็นแสงส่องจากไฟฉายมาแต่ไกลได้ยินเสียงตะโกนเรียกให้ผมได้ยินผมต้องไปไม่ว่าจะดึกแค่ไหนก็ต้องลุยทุกคนที่นี่กำลังใจดีมากครับคืนนี้ผมเตรียมสิ่งของยังชีพมาบรรเทาจำนวนสองร้อยชุดวันนี้เรามาสู้ไปด้วยกันครับนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับที่ทางกันจอมพลังพร้อมเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยในปีนี้นะครับ
ลิขิต ลิขิตแผนไฟนู่นนะ
เอาพี่ก้องคะในการช่วยเหลือน้ำท่วมจังหวัดน่านตรงนี้เรามาลงพื้นที่ตรงไหนยังไงบ้าง
โรงเรียนอะไรนะที่แรกอะโรงเรียนศพ ศพหนอง โรงเรียนศพหนองแล้วก็โรงเรียนดอนตันดอนตันสองที่แล้วก็ คือ หลักๆคือไปทำความสะอาดห้องเรียนให้เด็กนักเรียน ได้เรียนเร็วที่สุดครับแล้วก็ มี เงินจาก แฟนๆทุกๆคนนะครับรวมๆกันก็เอาไปให้เป็นทุนการศึกษาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทางการเรียนให้เร็วที่สุดครับแล้วก็จะมีที่รพสตดอนตันครับเนื่องจากว่า โดนไปเยอะเหมือนกันพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็พวก ตู้แช่พวกยาอะไรพวกนี้ครับเสียหายหมดเลยก็เลยซื้อใหม่ก็บริจาค
เมื่อสักครู่เข้าไปเป็นยังไงบ้างคะที่คุณกินใน
ก็น้ำกำลังลดแล้วครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังมองว่าเป็นช่วงสำคัญมากๆอยากได้กำลังพลจาก ผู้ชายซะส่วนมากเยอะๆนะครับแข็งแรงแข็งแรงมาช่วยกันล้างบ้านเพราะส่วนมากมีแต่คุณพ่อคุณแม่ที่ท่านก็มีอายุแล้วนะครับก็ทำความสะอาดบ้านยากหน่อยก็ เตรียมที่รีดน้ำนะครับแล้วก็แรงมาเยอะๆอยากให้เด็กๆในในจังหวัดน่านหรือใกล้เคียงนะครับรวมกลุ่มกันมาผมว่าน่ารักดีนะครับอยากให้มา
อยากให้พี่ก้องให้กำลังใจ ชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างที่ต้องรับน้ำจากจังหวัดน่านหน่อยค่ะ
คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วคนไทยนี่คือ ตัวเองไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือจะวิ่งเข้าหาเลยนะไม่ต้องห่วงเรื่องกำลังใจที่คนไทยจะมอบให้กันนะครับ แล้วก็ อ่ารักษาสุขภาพกายของตัวเองเพราะว่าต้องเฝ้าระวังเนื่องจากมันเป็นน้ำป่าไหลหลากมันมาเร็วแล้วก็ไปเร็วครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆอ่ากู้ภัยทุกๆคนนะครับ จริงๆพี่ๆกู้ภัยนะครับพี่ๆทหารนะครับ แล้วก็พี่อ่าจาก อย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์พี่ไทยอย่างเงี้ย เห็นหน้าอยู่ตลอด
ค่ะ
ที่ต่างๆนะครับพี่กันนี่กันเด่นหลายๆคนนะครับศิลปินดาราเหล่านั้นคือฮีโร่ที่แท้จริงนะครับพวกผมนี่คือได้แค่มาให้กำลังใจสักแป๊บก็ยังดี อย่างน้อยเห็นพี่ๆได้รอยยิ้มก็ยังดีครับนิดๆหน่อยๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
เนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีความคิดเห็นจะไดเนี่ยครับ เอฟ ซี ชาวไทยมีความคิดเห็นจะไดเนี่ยครับกับวิดีโอนี้เนาะ สำหรับบ่าวเอิร์กเนาะที่ว่าได้เห็นเนาะคือว่าเอิร์กหนุ่มลาวคนหนึ่งเนาะครับพี่น้องที่ว่าได้เห็นภาพวิดีโอแบบนี้เนาะปลาบปลื้มใจดีเนาะครับพี่น้องที่ว่าคนไทยเป็นช่วยกันช่วยสุดความสามารถดีๆเนาะครับพี่น้องช่วยแบบเต็มใจดีแบบ ช่วยแบบ สุดความสามารถดีเนาะครับพี่น้องก็คือได้เห็นในภาพวิดีโอเนาะครับพี่น้องที่ว่า ก้องห้วยไร่หรือว่าพี่ก้องห้วยไร่นะครับพี่น้องเป็นนักร้องเนาะที่ว่าเพิ่นบุกเข้าไปช่วย คนไทยเนาะครับพี่น้องด้วยกันเนาะ แบบบุกเข้าไปช่วยถึงที่กับมือเนาะครับพี่น้องแบบว่าบริจาคเงินก็ยื่นให้เนาะครับพี่น้องถึงมือที่ว่า ประชาชนที่มีความเดือดร้อนเนาะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเงินหรือว่าปลากระป๋องหรือว่าข้าวสารอิหยังต่างๆเนาะครับพี่น้องที่ว่า บริจาคให้เนาะครับพี่น้องคนไทยเนาะ แบบบ่เอิกเห็นก็โอ้ปลาบปลื้มใจเนาะครับพี่น้องที่ว่าคนไทยเพิ่นแบบนี้เนาะ หลายๆคนก็คือเสียมาเป็นแบบอย่างเนาะครับพี่น้องที่ว่าเห็นสิ่งดีๆเนาะแบบนี้เนาะ นะครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เด้อก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้บ่าวเอิร์กก็สิมีเพียงเท่านี้เด้อขอกล่าวคำว่า สบายดีบ๊ายบาย